สวัสดีครับอยู่ผม Sax วัยรุ่นทำกินนะครับวันนี้ดีดกระแดด ถูกอย่างขี้ดีอย่างเทพเกรดพรีเมียมราคาข้างถนนครับผม
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนะครับด้วยวันนี้มาโลโก้ด้วยคำว่า BMW นะ
อืม
เพื่อนๆคงสงสัยว่า Sax BMW ตัวนี้ตัวอะไรบางคนก็อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้เราเกริ่นไปก่อน
อืม
BMW ที่เรามาทำคลิปส่วนมากจะเป็น อาร์ อาร์ เอส พัน อาร์ อาร์ ก็คือไอ้ทรงหมอบ
ใช่ อ่า
ว่ามันสปอร์ตนะโหดตัวรอ
รอรอรอขับรอ
แต่ก็มี R เดียว Single R ที่แบบ S พัน
อืม
R เดียวก็จะเป็นพวก Naked นะเองไม่เคยเห็นไอ้นั่นมันเป็นมีอีกหน้ามีเป็น
อ๋อ
Naked นะเออเป็น
มีอีกเหรอ
R เดียวแต่อันนี้เป็น
อืม
S พัน เอ็กซ์ อาร์
อืม
S พัน เอ็กซ์ อาร์ คือ Touring ที่ BMW ทำขึ้นมานะครับ
อืม
สี่สูบเรียงนะเขาบอกเลยว่าดีที่สุดในโลกไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
อ่ะแผนให้ดูเลย
แผ่นให้ดู แต่ กระผมคิดว่าน่าจะจริงครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ขี่สนุกมากเลยนะ S พันสอง จี เอส นะยังสู้ความแรงอันนี้ไม่ได้ ขับสนุกเสียงหวาน เขาเรียกว่าสปอร์ตทัวริงของวัยรุ่นอเมริกัน
อืม
คันนี้เขาเรียกว่าแต่งให้โลกแต่งให้โลกรู้เลยเขาเรียกว่าแต่งโชว์นะ แต่งเอาดัง
ใช่
แต่งไม่กลัวรถพัง
ใช่
แต่งโหดนะไม่มีใครแต่งอย่างนี้หรอกนะเพราะว่ามันโหดมาก ทะเบียนให้รู้ไปเลยว่าเป็นไงนะ
โหด
แค่ทะเบียนก็รู้แล้วว่าบ้านใหญ่
เอ๊
เบิร์ดคันนี้เขาบอกว่าแต่งวันเดอร์ลิสทั้งคันนะ
คือ
นี่ไงมาดูนี่เคยเห็นชิวแบบนี้ปะ
เนี่ยนะใหญ่ๆเต็มๆเนี้ยนะ
นี่อ่ะ วันเดอร์ลิสนะ
โหเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าลมจะปะทะหน้าเลย
ใช้งานจริงหน้าตาหน้าตารูปร่างโอเคนะนี่วันเดอร์ลิส
นี่
ดูของแต่งเคยเห็นไข่ตาติดไหม
อืม เออ
เฉพาะนักซิ่งที่ชอบความเร็ว ตัวตัดลม
โอ
ช่วย้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สายขวา
เออเป็นไง รถนี่ว่าใหญ่แล้วนะไอ้ฉลาม
อืม
เจอแต่งชุดนี้เข้าไปโอ้โหบักเนาะเขาเรียกว่าบักเลย
โหด
แล้วก็มีนี่คาร์บอน
คาร์บอนนี่เขาบอกนอกทางนั้นเลยนะงานนอกทางนั้นเลย
คาร์บอน นอกดิ แหม่ ให้รู้เรื่อง
ก็รู้ว่าเดี๋ยวไข่แต่งโอ้โห
นี่ เรานี่ไม่เอาออกจากชิ้นนะมาอย่างนี้มาแบบนี้ขายแบบนี้นะ
นี่อันนี้ก็นอกเลย
แล้วกระเป๋าใบนี้นะ
อืม
หมูไหมถือว่าถ้าเป็นคนนั้นนั่นก็คือเอาออก
อ่าใช่
แต่ Sax คุณรุ่นทำกินไม่เอาออกอ่า
ไม่เอาออก แต่ของข้างในเอาออก
เอส ดับเบิลยู Motec นะ
เออ
บิคโร
เออ
โอ้โห
ของข้างในเอาออกนะ
เฮ้ย เบิร์ดเมียเมียดูเมียดูคลิปนี้ป่ะ
เฮ้ยอะไร ดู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 นะ
ยังมีถุงยางไหมครับไม่วัดดูก่อน ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มีถุงย แล้วไป
นี่มีมีกระดาษเช็ดตูดเอ
ได้
อ
ไปปั๊มไหนก็สบาย
ก็มันแข็งแรงมากมันมันน่าใช้เอานี่นี่ข้างรองข้างล่างเป็นคาร์บอนนะ
เออ ใช่ คาร์บอนนี่งานนอกหมดเลยนะ
นี่คาร์บอน
บอกให้นะดูดิ
นะ
ดูลายดูอะไรรู้เลยว่างานนอก
นี่การล้มการล้มของจริงต้องการล้มอย่างนี้
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าการล้มจริงๆ
ใช่ใช้งานได้จริง
ไม่ใช่การล้มเล่นๆนะ
ดูดิ
กันทั้งเครื่องกันทั้งสีกันทั้งเฟรมนี่แหละก็กันของจริงนะโอ้โหเบิร์ดซูมดูท่ออย่าง
เออ มากันที่ท่อ
ท่ออาคิกโปวา
อาคาโปวิก
เขาเรียกว่า full system ทั้งคอเลยนะเบิร์ดนะ
ทั้งคอทั้งเส้น
นะคัน
เลีย
ท่อใบนี้นะก็เกือบแสนเลยนะถ้าทั้งคอ่นะ
ใช ใช่
ไทเท
ไทเท
นี่ Spoon ตั้งล้อ
โหด
กระเป๋าสองข้าง กระเป๋าเนี่ยเบิร์ดบอกให้เลยนะว่ามันไม่ได้ให้มานะ
อืม ใช่ กระเป๋านี้เป็นของแต่งนะ
ต้องซื้อนะ
อืม
มันจะมีสามใบแต่เราซื้อมาสองใบนะถ้าสามสามใบประมาณเก้าหมื่นสองใบก็หกหมื่นแล้ว
ใช่ ใช่ อืม ใช่ เฉพาะท่อกับกระเป๋านี้ก็ป๋าไปเท่าไหร่ครับไปแล้ว
แต่จริงๆแล้วนะกระเป๋าเนี่ย
อืม
คู่เนี้ยจะต้องซื้อที่ศูนย์
อ่า
และบางคนไม่ได้ซื้อที่ศูนย์หากระเป๋าปิ๊บหาอะไรมาใส่แทน
อืม
อันนั้นเขาเรียกว่าเสียมากเสียยากเสียง่ายอ่า
อืม
ยังเขามีสีให้ตรงรุ่นใส่ที่ศูนย์มาแล้วไปซื้อปิ๊บเล็กๆมาใส่มันก็ดูอ่อนดูใกล้ดี
ใช่อืม ใช่ไม่เข้าท่า
เหมือนดูใกล้เหมือนข้าวอันเนี้ย
เออ
เนี่ย
เฮ้ยเสื้อเสื้อไก่อ่ะ
หน้า หน้าโคตรโหด
เออ
แต่อยู่โหมดคิตตี้ สีชมพูไปอีก
เออ
เขาให้เขาให้สองปีแล้ว
แบรนด์นี้แบรนด์นี้ให้มาสองปีแล้ว
เขาให้มาใส่รีวิวให้หน่อยไม่กล้าใส่อายไม่กล้าพูดกับเขาเขาก็สีชมพูมาให้
เออ ใช่
วันนี้ใส่ให้เขาหน่อย
เออ
ไม่รู้แบรนด์เจ๊งไปหรือยังไม่รู้
แบรนด์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออกด้วยจำไม่ได้แล้วก็เรียกเกี่ยวกับพวกน่าเกี่ยวกับพวกนกนกนกแก้วแอฟริกามั้ง
เออ อ่า
คันนี้นะถ้าเพื่อนๆที่ผมบอกแล้วเป็น Touring S พัน เอ็กซ์ อาร์ ถ้าผมกดแตะ เตะชิค shifter อะ
อ่า
บอกเลยว่าเสียงนี้
อ่า
นี่โม้ไว้ก่อนเลยนะ
เออ
เส้นนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะลากช้าๆนะ
<laughs>
ให้ฟังเสียง shifter กับท่อ
เดี๋ยวฟังเสียง
Akrapovic
ใช่
ที่ว่าเสียงโคตรๆกับอยู่ในรถ เครื่องพันตัวนี้นะจะเป็นยังไงนะ
เออ
น้ำหนักตัวน้ำหนักนี่เบามากนะเบิร์ต
เอออ่ะคนเดียวเอาได้
สองร้อยยี่สิบเก้ากิโลเอง
คนเดียวเอาได้
เนี่ย
ยึกยักยึกยักฮะสบาย
ไม่เหมือนกับ touring รุ่นอื่นนะเบามาก
อืม เนี่ย
เดี๋ยวเย็นนี้ย่างเนื้อกินกันหน่อยทำคลิปรีวิวได้ขายได้ย่างเนื้อกินเลย
เออ เออ
ราคาไม่แรงด้วย
โหอย่าพอของแต่งนะของแต่งแป๊กคุมแล้ว รถ รถวิ่งเยอะไหมแป๊ก
วิ่งสามหมื่น
อ่ะ
ถือเขาเรียกว่าใช้งานจริงนะ
สบาย อืม
นี่ คนกินเนื้อเนี่ยนะเฮ้ยคนไม่กินเนื้อเนื้อวัวเนี่ยนะมันจะมีสองอย่างหนึ่ง
เออ เออ เออ
นับถือเจ้าแม่กวนอิม
สอง
สองคือเหม็นสาบ
อ่า
ไม่อยากกินอะไรเงี้ยเออกินไม่ดีไม่อยากกินสัตว์ใหญ่อะไรเงี้ย
แต่เหตุผลหลังจากนี้นอกจากนี้
แต่ถ้าคุณเชื่อถ้าคุณได้ลองกินเนี่ยนะ
เออ
คุณจะบอกว่าโห เนื้อที่สวรรค์โปรดปรานมาให้วัวเนี่ยกินหญ้านะ
ใช่
บอกเลยว่า กินห้องดีๆ
เออ
เนื้อที่ดีที่สุดและสะอาดที่สุดที่อร่อยที่สุดคือเนื้อวัว
ใช่
คนที่ข้อแรกคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมนะลองถามเจ้าแม่กวนอิมดี
อืม อืม
ขออนุญาตสักหนึ่งวันได้ไหมขอกินเนื้อวัวได้ไหมหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมจะให้ไหม
<laughs> เออ
ว่าให้ไหม
น่าจะให้
ไม่ให้ได้ไงอ่ะ
เออ
โอเค
<laughs>
เอาให้มาโอเค
เออ ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้
ทำไม แหมมันมันก็ต้องมีมันต้องมีบ้าง
เออ เดี๋ยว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 
อุ้ย
มาโอ้ย ท่อนี่โหดจัด ดูดิเข้าโค้งทีเดียวเลย กลับรถ ท่อถังเส้นฟูโคตรดังดังโคตรดี คันนี้บอกเลยว่าแต่งเต็มแต่งสุดนะเพื่อนๆ ยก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 แล้ว ไม่ไหวแรงจริง แรงจริง โอ้
หูยมันเบาอะแล้วเสียงมันหวานอะแล้วมันจ้องจะไปอย่างเดียวเลยอะ
ใช่ เห็นปกติรถใหญ่นะกลับรถเนี่ยป่ะเนี่ยต้องต้องแบบเอาขาลงหรือว่าแตะพื้นบ้างนะแต่เมื่อกี้ครับแบบกลับรถแบบ มืออาชีพนะ
สำหรับคนที่อยากทัวริงนะบางครั้งอะ
อืม
คำว่ามนุษย์อะมันไม่รู้จักพอหรอกนะ
อืม
คิดว่าอะครั้งแรกชีวิตคนคิดว่าเรามีรถยนต์คันนึงก็พอใจแล้ว
ใช่
เรามีมอเตอร์ไซค์คันนึงก็พอใจแล้ว
ใช่
อ่ะบางคนนะรู้นะบางคนเลือกในใจเลือกฮาร์เลย์อะ
อืม
อ่ะไปฮาร์เลย์บางทีเหนื่อยอยากได้ touring มี
อืม
touring มี touring เอาเพื่อนไม่อยากมีสปอร์ตอยากได้สปอร์ตอีกเอาเพื่อนไปบีบากอยากได้
อืม
enduro พวก motard อีกไปนู่นอีก
อืม
ไปมาไปเดี๋ยวสองล้อสามล้อสี่ล้อไปไม่รู้จะพอหรอกชีวิตคนบอกเลยเพื่อนนะชอบใจต้องลองให้ทุกอย่าง
อืมใช่ อืม
ต้องสุดทุกอย่าง ใครที่อยากได้ touring นะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นดูไม่แก่ขี่สบายสบายเสียงมันหวานเครื่องแรงบอกเลยนี่นะ
อืม
จี เอส นะพันสองนะ
อืม
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
อืม
แดกไปทุ่ง
ใช่ <chuckles>
รถมันคนละอารมณ์กันเบิร์ตนะ
ใช่
และคันนี้เราแต่งแบบนี้อะออกใหม่เนี่ยคันนี้นะคันนี้ปีสิบห้าตอนออกใหม่อ่ะแปดแสนห้า
เท่าไหร่ อืม
กระเป๋านะคุ้ง
อืม
ก็กดไปเก้าเก้าแสนเลยอะ
เออ
ตีไปเก้าแสนนะ
ใช่
และแต่งแบบเนี้ย คาร์บอน
ใช่
วันเดอร์ลิส
เออ
ท่อ
เออ
อะไรทุกอย่างอ่ะล้านกว่า
ใช่
แต่วันนี้เราขายแค่เพียง
เท่าไหร่
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อืม
สนใจโทร
สนใจโทร
<laughs> ถูกป่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ถูกดิ โอ้
นะสนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หรือก็ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ เอส พัน บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ ครับคันนี้
เออ
บอกเลยเพื่อนๆใครได้ไปโคตรคุ้มแล้วคุณจะบอกว่าพี่แซคขอบคุณครับที่จัดของดีๆให้แบบนี้ของแต่งที่เห็นไม่เอาออกเลยบอกเลยของนอกของแท้ทุกอย่าง
ใช่ อืม ใช่ มามาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้เลย
ลาไปก่อนสวัสดีครับ